สวัสดีค่ะ ดูดวงคลิปนี้เป็นของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดูเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพตามลำดับค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ก้อยมาลินีพยากรณ์ด้วยนะคะ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้ว ไม่ถูกใจไม่สบอารมณ์ก็ก็ผ่านได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เราดูตามความหมายของไพ่แล้วก็ดูตามตำแหน่งของไพ่นะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญตัวตนของคุณ คนวันศุกร์แสดงว่าคุณกำลังคิดที่จะวางแผน พอปีหน้าเนี่ยรู้สึกคุณจะเริ่มแบบ อยากจะหนักแน่นและมั่นคง หรือหาอาชีพอะไรที่มันมั่นคงกับชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณกำลังคิดจะบอกได้เลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะไปได้ และค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มว่าจะทำได้ บางคนถ้ายังอยู่ในช่วงของการเป็นพนักงานประจำเนี่ย คุณก็กำลังอยากจะ หาทางที่จะ ทำธุรกิจอะไรที่ตัวเองแบบใฝ่ฝันมานาน มีโอกาสจะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ดูเรื่องของการงานนะคะ ไพ่สามเหรียญ คนวันศุกร์นะคะ ช่วงเดือนมกราถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี เกณฑ์การงานมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนตำแหน่ง บางคนจะถูกชักชวนให้ไปทำงานด้วย หรือคุณสมัครงานไว้ คุณมีโอกาส ที่จะได้งานตามที่คุณต้องการพร้อมกับผลประโยชน์นะคะ การทำงานในองค์กรเนี่ย ที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยนะคะ อาจจะเป็นทั้งผู้ปรึกษาหรือจะต้อง สะสางงานเก่าๆ แล้วก็เรื่องของเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ มันก็วุ่นๆนะคะ แต่ว่าเดือนมกราคมนี้ถือว่าค่อนข้างผ่อนคลายนะคะ มีทีมงานเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ทำงานแล้วมีเกณฑ์ของการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เจ้านายก็ค่อนข้างที่จะชื่นชม แต่งานบางอย่างโครงการบางอย่างคุณก็ต้อง เหมือนกับจะเหนื่อยหน่อย บางทีหากคุณได้รับงานใหม่ๆเข้ามา หรือมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามา ดาบนี่บางทีเป็นการวางแผนปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลา มีเกณฑ์แบบเอ้ยจะต้องไปนู่นนี่กระทันหันอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขนั้นได้ ความเจริญรุ่งเรืองของสายงานของคนวันศุกร์ในเดือนมกราคมถือว่าอยู่ในส่วนที่ดี การตัดสินใจที่คิดต้องเฉียบแหลมเลย คือล่าช้าก็ไม่ได้ เพราะว่าจะต้องรีบฉกฉวยโอกาสนะคะ คู่แข่งก็เยอะ แต่คุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหานั้นได้ค่ะ คนที่ทำงานถ้ายัง ไม่สมัครงานเนี่ย The Hermit นี่จะเกี่ยวข้องกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ถ้าชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งอย่างเป็นนักวิชาการหรือเป็นด้านของนักเขียนหรือนักแปลอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีมีความโดดเด่นนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของภายในองค์กรหรือเรื่องของบ้านที่พักอาศัยเนี่ยเป็นที่พึ่งของครอบครัวนะคะ แล้วก็
มีปัญหาร้อยแปดพันเก้าที่จะต้องช่วยเหลือ แต่คุณก็มีความสุขดีค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ย คนวันศุกร์เนี่ยเป็นเป็นบ้านที่ดีนะคะ The Hermit เนี่ยคือพระคุ้มครอง นะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและก็ บ้านเลขที่ของคุณด้วยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางอะค่ะ บ้านเลขที่นั้นอาจจะนำโชคลาภมาให้คุณอยู่ตลอดเวลานะคะ คนที่ทำธุรกิจค่ะ ช่วงนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะขยับขยายหรือบางคน มีเกณฑ์อยากจะยกย้ายเรื่องของ กิจการงานที่ทำย้ายไปที่ทำงานใหม่อย่างเงี้ยนะคะ แต่หกไม้เท้านี่ก็เป็นเรื่องของหากจะลงทุนอะไรก็ดูลู่ทางให้ดีๆ บางที งานที่โดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของงานเดินทาง งานด้านของประชาสัมพันธ์ หรือถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้ก็เกี่ยวกับการโปรโมท การ เข้าพบลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะต้องรีบตัดสินใจ หรือลดแลกแจกแถมได้ก็รีบทำ คุณก็จะได้เอาชนะคู่แข่งได้ แล้วก็การทำงานบางทีจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ การขนส่งเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ สำหรับใบนี้นะคะ มันเป็นตำแหน่งที่ ทำให้คนวันศุกร์ทุกข์ใจ แต่อยากจะบอกเลยค่ะว่า ตรงตำแหน่งเนี้ยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นไป ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วถือว่าอีกหน่อยคนที่คิดร้ายกับคุณโดยเฉพาะอยู่ในส่วนของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย เขาอาจจะเดินทางโยกย้ายเอง หรือจะห่างหายคุณไปเอง แล้วศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณก็เป็นนักต่อสู้ คุณก็เป็นคนที่มีอุตสาหะในด้านของหน้าที่การงานนะคะสำหรับเรื่องของการเงินค่ะ ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ แปดไม้เท้า มีเงินเข้ามาหมุนเวียนดี บางคนจะมีทั้งรายได้ประจำ รายได้เสริม รายได้บางทีจะมาจากหน้าที่การงาน บางทีคนวันศุกร์จะเป็นคนที่ขยันหาทรัพย์นะคะ ในช่วงนี้เพราะว่ารายจ่ายเยอะ แล้วมีเกณฑ์จะแบบ อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของการที่อยากจะได้เงินอะไรเยอะๆเพื่อมาต่อทุนนะคะ เพื่อในทำกิจการใหม่ๆ อันนี้ก็ ก็ถือว่ายังในจังหวะที่ดี บางทีก็มีโชคลาภในการเสี่ยงด้วยค่ะ มาดูเรื่องของความรักกันนะคะ The World ค่ะ The World นี่ถ้าหากเป็นคนมีคู่เนี่ยที่ผ่านมาบางครั้งเนี่ยมันจะมีสองประเด็นคือคุณกับคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ต่างคนต่างทำงานก็เลยดูห่างเหิน อีกประการหนึ่งบางทีความรักความสัมพันธ์มันดูจืดจางไม่ค่อยหวานแหวว อันนี้จะแนะนำว่าให้เดินทางท่องเที่ยวให้ผ่อนคลายนะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่มัน คับอกคับใจหรืออึดอัดก็เป็นลักษณะของการบอกกล่าว หรือเป็นลักษณะของการ บอกกันไปเลยว่าเธอเป็นอย่างงู้นอย่างนี้จะได้มาปรับความเข้าใจกัน แล้วทำให้ความรักนั้นเดินหน้าต่อได้นะคะ
สำหรับคนสถานะโสดค่ะ อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญนี่คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่มีกิจการที่มั่นคง มีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามา แล้วก็คุยแล้วคุณรู้สึกว่ามีทัศนคติที่ตรงกันนะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ หกถ้วยจริงๆ คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี หรือว่าถ้าหากมีปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านั้น คุณจะแข็งแรงดีขึ้น แต่จริงๆไพ่หกถ้วยเนี่ย คุณจะต้องรู้จักปล่อยวาง หรือบางทีอารมณ์เนี่ยอย่าไปเครียดอะไรเยอะแยะมากมายค่ะนะ พักผ่อนนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ เพราะว่าบางทีเครียดมากก็นอนไม่หลับ มันทำให้กระทบกับกับเรื่องของตัวเองก็ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ แต่อันหนึ่งหกถ้วยเขาก็บอกว่าต้องระวังโรคเก่ากลับมาเหมือนกัน ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดข้อต่ออะไรเงี้ย ก็ต้องระวังโรคเก่ากลับมานะคะ แต่โดยภาพรวมคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เรามาดูเรื่องของตำแหน่งนี้นะคะ ผลประโยชน์หรือโชคลาภนะคะ เจ็ดดาบ อันนี้งวดนี้น่าจะเป็นเจ็ดแปดนะคะ หรือเจ็ดสองก็ลองดูค่ะ แต่อันนี้มาจากการทำธุรกิจ การใช้ไหวพริบ การวิ่งเต้น หรือคุณกำลังที่จะเป็นตัวแทนในหน้าในด้านของการติดต่อการเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย รู้สึกผลประโยชน์มาตกที่คุณ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของคนมีหนี้สินอะไรกับคุณเนี่ย คุณก็คือเป็นช่วงของการเจรจาต่อรองผ่อนปรนแล้วคุณก็จะได้ทรัพย์นั้นนะคะ อีกอย่างนึงก็เป็นลู่ทางหลากหลายที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของรายได้เข้ามาเยอะนะ แต่ก็อย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยงโชคมากเกินไปนะคะ อย่าทำอะไรที่เสี่ยงเหมือนกัน อย่าไปลงทุนอะไรที่มันไม่ได้รับการรับรอง โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนที่มันมันค่อนข้างที่จะสีเทาๆเลย เจ็ดดาบเนี่ยก็ระวังการไปเล่นการพนันนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเงินของคุณอยู่ในมือคุณเนี่ยเอาให้มันเป็นเงินเย็นก่อน อย่าเพิ่งไปคิดลงทุนอะไรจะดีกว่าค่ะ สำหรับเรื่องใบสุดท้ายนะคะ ข้อควรระวังหรือคำเตือน แปดเหรียญ แปดเหรียญนี่ก็เป็นเรื่องของคุณอะ มี มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรมากขึ้น อยากจะวางแผน อยากจะมีโครงการต่างๆ ซึ่งถือว่าคุณอะสามารถทำได้ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณต้องทำเอง แล้วคุณก็อย่าเพิ่งไปพูดอะไรเยอะแยะมากมาย ตรงตำแหน่งนี้คือคุณจะต้องวางแผนและเก็บเป็นความลับก่อนนะคะ เพราะว่าแปดเหรียญเนี่ย งานที่คุณจะทำเนี่ยบางทีมันก็มีคนอยากจะทำ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของเงินทุน หรือจะหรือบางทีจะเป็นเรื่องของการแข่งขันในด้านทักษะที่คู่แข่งขันเขาก็มีทักษะเหมือนกัน ถ้าคุณกำลังวางแผนหรือคุณกำลังมีแนวความคิดแบบนี้ คุณเก็บไว้ในใจก่อน แล้วก็เมื่อถึงเวลาคุณค่อยทำจะดีกว่านะคะ โครงการบางอย่างอย่าไปทำตามกระแส ให้ทำตามที่คุณถนัดและคุณจะร่ำรวยค่ะ ก็ขอจบการดูดวงสำหรับคนวันศุกร์ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ